สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่กับซันนะครับวันนี้ซันจะเดินทางไปต่างจังหวัดนะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศอันนี้เราอยู่ในหมอชิตนะครับหมอชิต2อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงเช้าประมาณ9โมงเช้านะครับคนไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะทุกคนเนี่ยบรรยากาศแบบคิดว่าคนจะเยอะนะคนไม่เยอะเท่าไหร่นี่เรามาซื้อตั๋วรถนะอันนี้จองตั๋วรถผ่านแอปพลิเคชันมาแล้วนะครับเดี๋ยวมารับตั๋วกันก็เนี่ยบรรยากาศชั้นบนนะชั้นที่ไปภาคอีสานถ้าใครจะไปภาคอีสานนะครับขึ้นชั้น3เนี่ยจะมีแบบหลายจังหวัดเลยเดี๋ยวเราจะพาเดินดูบรรยากาศของ บริเวณหมอชิตนะครับว่าแต่ละชั้นเนี่ยเขาจะมีบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างคนเยอะหรือเปล่านะครับ หมอชิตวันนี้นี่เลยทุกคน เดี๋ยว ขอ รับตั๋วสักครู่หนึ่งนะเพื่อที่จะเดินทางไปจังหวัดนครราชสีมานะครับ นี่เลยนะครับ มีแบบหลายจังหลาย รถหลายบริษัทนะถ้าสมมติเรามาเขาก็จะ นั่งขายตัวอย่างนี้เราสามารถที่จะมาซื้อได้เลยนะครับ ทุกคนอันนี้คือ ที่มีคนต่อคิวนี่ของจังหวัดนครราชสีมานะครับแต่ว่าที่อื่นๆเนี่ยเขาก็จะไม่มีคนนะ คนน้อยมากเลย <laughs> แล้วที่สำคัญคือเราก็ไม่อยากจะแบบรับ มีช่องทีวีเขาก็จะไปถ่ายเฉพาะ ตรงที่คนเยอะๆนะ ถ่ายแบบเหมือนประมาณว่ามีคนเยอะอะไรเงี้ย เหมือนเขาก็จะไปตั้งตรงไหนที่คนเยอะคนต่อคิวเยอะเขาก็จะถ่ายตรงนั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยคนไม่เยอะนะถ้าใครจะเดินทางสามารถเดินทางได้นะครับวันที่10อันนี้คือมาถ่ายวันที่13นะครับ13ตอนเช้า9โมงนะคนไม่มีเลยเนี่ย เห็นนะ เพราะว่าถามพี่ที่เขาเดินทางไปแล้วเขาบอกว่า ประชาชนต่างๆเนี่ยเขาเดินทางกันไปตั้งแต่ช่วงวันที่11 12แล้วนะครับฉะนั้นวันที่13คนก็ไม่มีนะ <laughs> เนี่ยคือถ้าสุดเห็นเขาว่าวันที่13คนเยอะเต็มหมอชิตอันนี้คือไม่มีนะทุกคนณตอนนี้นะณตอน9โมงนะ เพราะว่าเห็นมีช่องข่าวหลายช่องเขามาถ่ายอยู่ว่าแบบนี่ เหมือนไทยทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ซึ่งตัวนี้ไม่มีนะ อันนี้ก็จะเป็นชั้น3ที่จะเป็นโซนรับประทานอาหารนะครับ อ๋อนี่มีแบบพวกข้าวแกงอะไรเงี้ย ร้านไก่ นี่ชั้นบน เดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นดีกว่า เผื่อแบบ ทุกคนอยากรู้ว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างอันนี้คือจะเป็นหมอชิตชั้น3นะครับ โซนของ ภาคอีสานเนี่ยมีแบบเยอะแยะเลย แต่ละจังหวัดเขาก็เนี่ยอยู่ชั้นบน มันจะมีหลายชั้นนะ เดี๋ยวลองไปดูชั้น2กันดีกว่าชั้นล่าง ตอนนี้เราลงมาชั้น1นะครับชั้น1อันนี้ก็จะเป็นของทางภาคเหนือนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็มีเป็นแบบเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยนะ ร้านค้าบางร้านก็ ยังปิดให้บริการอยู่ คือจริงๆเขาเปิดขายนะแต่ว่าวันนี้เขาปิด เห็นนะ จะมีเป็นชั้นจำหน่ายตั๋ว มีสายอีสานชั้น3ที่เราไปเมื่อสักครู่นะครับอันนี้จะเป็น ชั้นของ ภาคเหนือ ร้านสหกรณ์ เนี่ยภาคเหนือต่างๆเนี่ยมีขายด้านหน้าด้วยนะข้างหน้านู้นก็มีขาย ธกส.กรุงไทย ธนาคารมีอยู่กสิกรไทย ตู้ ATM อยู่ตรงประตูทางเข้านะครับ นี่คือคนเงียบๆเนี่ยนะ ถ้าของภาคเหนือนะครับ โซนภาคเหนือเราจะต้องซื้อตรงตั้งแต่ก่อนเข้ามาแล้วนะมันจะมีตรงโซนหน้าประตู ด้านเหนืออยู่ตรงนู้น อันนี้เป็นทาง ไปเพชรบูรณ์ไปอะไรเงี้ยนะครับลมสัก อันนี้ก็จะเป็นแบบภาคมีภาคอีสาน ภาค ใต้อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ชัยนาททัวร์ตาคลีทัวร์ มีลพบุรี อะไรเงี้ยแอร์อารันเนี่ยเห็นนะเขาก็จะมีแบบเยอะแยะ มีชั้น ส่วนมากคนก็จะ ซื้อตั๋วกันอยู่ที่ชั้น1แล้วก็ชั้น3นะครับอันนี้เซเว่นสาขาใหญ่ ด้านนี้ก็เป็นที่จุดรับฝากของประชาสัมพันธ์ เนี่ยดู อ๋อดูเดี๋ยวเราพาแบบเดินดูด้านนี้ ศูนย์อาหารตรงไป สายอีสานชั้น3สายอีสานชั้น3อันนี้มีที่รับฝากของนะครับถ้าใครแบบมาแล้วต้องการฝากของก็มาตรงนี้ได้ พาเดินดู นิดๆหน่อยๆนะ รับชาร์จแบตมือถือ 20-30 บาทอุ้ยห้องน้ำอันนี้เป็นห้องน้ำแบบทำใหม่สวยงามมาก นี่เป็นศูนย์อาหารนะครับ ตอนนี้คือเราจะขึ้นรถประมาณ 10 โมงเช้านะก็อาจจะเดินวนๆดูของกินนะ อะไรแถวนี้นิดหน่อยนะยังไม่ได้ออกไปด้านนอกนะมี ศูนย์อาหารอยู่ชั้น1นะครับ ก็จะมีพวกข้าวแกงนะมี KFC ด้วยตรงนู้น ข้าวแกงข้าว ราดแกง มีข้าวขาหมูอะไรเงี้ยทั่วๆไปนะครับ ด้านนี้จะเป็นของภาคตะวันออกนะครับเชิดชัยทัวร์ศรีราชาทัวร์ชลบุรีพัทยา รถรุ่งเรืองทัวร์เนี่ยพัทยาอันนี้ก็จะอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาจะสามารถที่จะอยู่ตรง ชั้นหนึ่งนะครับชั้นหนึ่งจะมีภาคชั้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นรวมๆกันนะมีทั้งภาคตะวันออกมีทั้งภาคตะวันตกภาคใต้ภาคเหนือภาคเหนืออยู่ข้างด้านนอกนะครับนี่อันนี้ติดต่อสอบถาม ป้ายตรงนี้ก็ตรงบริเวณติดต่อสอบถามจะเป็นของบขส.นะครับ เขาจะมีบอกเลยนะว่ารอบกี่โมงเดินทางไปไหนกรุงเทพรัตนบุรีกรุงเทพหล่มสัก กรุงเทพตาก ของขนส่งนะครับ มีป้ายบอกอยู่ตรงนี้เนี่ยมี e-ticket ด้วย สามารถจองจ่ายได้ชัวร์นะครับอันนี้ของขนส่งนะ มีตู้แบบตู้ kiosk อยู่ตรงนี้ e-ticket อ๋อเจ๋งมาก ด้านนี้ก็มีเป็น โทรศัพท์มีอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างงี้นะ เนี่ยด้านนี้ก็จะมีเป็นทางภาคใต้ภาคตะวันตกนะครับ คือถ้าเป็นภาคเหนือเนี่ยเรามาชั้นหนึ่งแล้วก็อยู่ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นโซนภาคเหนือทั้งหมดซื้อได้ก่อนที่จะเข้ามาในตึกนะครับภาคเหนือภาคตะวันออกก็อยู่ติดกับประตูชั้นหนึ่งภาคตะวันตกอะไรเงี้ยก็อยู่ฝั่งด้านนี้นะครับ นี้มีร้านสหกรณ์นะครับ ของการขนส่ง เดี๋ยวเรา ไปหากินนะ กินชากินกาแฟกินอะไรอย่างงี้ดีกว่ากินขนมนะครับ ไปเดินดูว่ามีอะไรบ้างเนี่ยมีอินทนิน แต่ว่าเราจะ อินทนินเนี่ยมีเซเว่น อันนี้อยู่ชั้นหนึ่งอยู่นะ แต่ว่าเราไม่รู้จะกินอะไรไปดูชั้น3ไหมว่าเขามีอะไรขายบ้าง นี่ตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนชั้น3นะทุกคนคือเรามีเวลาเหลือนะตอนนี้ก็อีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะกว่าที่รถของเราจะออกเนี่ยมีร้านดันกินโดนัทอยู่ชั้น3ด้วย อ๋อนี่ก็จะเป็นแบบทางของ สาย อุบล แอร์อุบลอะไรต่างๆเชิดชัยโคราชอะไรอย่างเงี้ยนะครับฝั่งด้านนี้ถ้าชั้น3เนี่ยก็จะเป็นของทาง ไอเนี่ยเขาเรียกอะไรเป็น ของบขส.นะครับ ไปเดินดูด้านนี้ดีกว่า ว่าเขามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะหาเอ๊ะแต่ทำไม รถหลายบริษัทเขาปิดจังเลยอะ คือปิดแบบ ปิดไม่ขายตั๋วเลยอะ <laughs> ทำไมอะ หรือว่าเขาขายกันไปแล้วเหรอ หรือว่าเปิดเช้าไปหรือว่ายังไงเนี่ยปิดหมดเลยอะ ของโซนภาคอีสานที่มาด้านบนอะ เดี๋ยวเราไป ลองเดินดูอาจจะซื้ออะไรกินเล็กๆน้อยๆนะทุกคนเนี่ย ซื้อจากร้านสะดวกซื้ออันนี้ก็จะเป็นโซน ศูนย์อาหาร4ทางออกชานชาลาที่ 11 ถึง 83 ครับ หลังจากซื้อของกินแล้วก็นั่งกินที่นี่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างกัน ตรงนี้ก็เป็นทางออก ด้านบนนะมีสองฝั่งฝั่งด้านนู้นฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็ได้ฝั่งด้านนี้ด้วย ถ้าเรามาด้านนี้ ที่เราจะไปนะครับโคราชก็จะอยู่ประมาณแถวๆนี้นะครับอยู่ทางด้านขวามือเนี่ย เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ รถไม่เยอะนะวันนี้ ปกติเทศกาลนี้คือ รถจะเยอะ รถบัสรถ ทัวร์รถอะไรเงี้ย <laughs> จะเยอะมากแต่วันนี้คือรถไม่เยอะแล้วก็คนก็ไม่เยอะ เข้าใจว่าแบบคนจะเยอะมากแต่ว่าจริงๆแล้ว ก็ ปกตินะ เดี๋ยวลองไปดูด้านนี้ อันนี้คือไม่ใช่ฝั่งที่เราจะไปนะ <laughs> เป็นอีกฝั่งหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวเราพามาดูด้านนี้ก่อน เนี่ย บรรยากาศ เนี่ยเวลาที่เราซื้อตั๋วจากด้านในเสร็จนะครับแล้วก็เดินมาข้างล่างก็ได้นะครับมาชั้นหนึ่งก็ได้คือถ้าใครไปภาคอื่นๆอ่ะภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกภาคตะวันตกนะครับก็อยู่ประมาณชั้นหนึ่งอ่ะพอชั้นหนึ่งเสร็จปุ๊บเดินก็เดินทะลุออกมาได้เลยแต่ว่าถ้าใครอยู่ภาคอีสาน เราก็ต้องไปชั้น3นะครับหลังจากนั้นก็ซื้อตั๋วที่ชั้น3แล้วก็เดินจากด้านบนลงมาเนี่ยแล้วก็เดินลงมาเหมือนที่ซันกำลังเดินมานี่นะครับ เต็มเลย นี่คือบรรยากาศหมอชิตนะครับ ช่วงประมาณ9 โมงตอนนี้9 โมงครึ่งแล้ว แล้วก็ เรามาถึงประมาณ9 โมงแล้วก็เดินซื้อตั๋วซื้ออะไรไปเรื่อยๆแล้วก็เดินแบบพาเดินชมนะครับ ประมาณ30 นาทีแล้วที่เดิน ตรงบริเวณชานชาลาเขาก็จะมีร้านขายของกินต่างๆนานาเยอะแยะเลยนะครับ บรรยากาศในนี้ถ้าเป็นด้านนั้นนะครับที่เราเห็นอยู่เนี่ยอันนี้คือจะเป็น โซนพวกขาเข้าอะ เหมือนประมาณแบบว่า รถมาจากต่างจังหวัดเนี่ยก็จะมาชานชาลานู้นนะครับประมาณชานชาลาที่3ชานชาลาที่3ชานชาลาที่4อะไรแถวๆนู้นนะครับแล้วก็พอเข้ามาเสร็จปุ๊บ เราก็เดินย้อนกลับเข้ามา ที่ บริเวณด้านใน หรือว่าถ้าใครจะไป รถบัสอะไรต่างๆเนี่ยก็ไอ้ รถเมล์ก็อยู่ด้านหน้านู้นนะครับ คือมันอยู่ใกล้ๆกันหมดนะ ถ้าใครมาลงที่ หมอชิตแล้วนะเราสามารถที่จะเดินไปขึ้นรถเมล์ต่างๆได้นะครับ ขึ้นรถเมล์เพื่อไปต่อ BTS MRT อะไรต่างๆได้อันนี้ก็น่าจะเป็นบรรยากาศแบบคร่าวๆที่พามาชมว่าในช่วงเทศกาลนี้นะครับ วันที่ เดือนกรกฎาคมเนี่ยบรรยากาศคนเป็นยังไงบ้างอันนี้คือกรุงเทพชัยภูมินะครับ อ๋อคนก็เดินทางกัน แต่ก็ไม่ได้เยอะนะด้วย เห็นไหม ธรรมดาเนี่ยมีรู้สึกว่าจะเป็นแบบช่องทีวีช่องอะไรมาถ่ายกันเยอะมากวันนี้ แต่คือคนไม่เยอะนะ <laughs> ถ้าทีวีบอกว่าคนเยอะนี่ ไม่ใช่แล้วแหละ <laughs> คนไม่เยอะนะเพราะว่าเห็นเขามาถ่ายกันตอนประมาณ9 โมง 9 โมงครึ่งเนี่ยพร้อมๆกันอ่ะถ่ายพร้อมกับทีวีเลย ไม่รู้ว่าออกรายการอะไรนะ แต่ว่าถ้าเขาบอกว่าคนเยอะมาก ไม่เยอะ <laughs> เราก็ยังบอกอยู่ว่ามันไม่เยอะ เดี๋ยวเราจะเดินทางแล้วของโคราชนะครับเนี่ยของเราอยู่รถด้านหน้านี้แหละ เดี๋ยวจะกลับแล้วนะ บ๊ายบายเจอกันในคลิปหน้านะครับ